สวัสดีครับผมช่างใหญ่กำเนิดนะวันนี้ จะมา แนะนำนะครับการใช้งาน เครื่องปั๊มน้ำแรงดันสูงนะครับ ซึ่งเอาไปล้างรถล้างพื้น เอาไป ทำความสะอาดรั้วหรืออย่างอื่นนะครับ เอาไป ใช้อะไรก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ โฮมโปรนะครับรังสิตนะครับ อยู่กับคุณอะไรครับ
ไตรภพครับผมสวัสดีครับ
อยู่คุณไตรภพนะ
ครับผม
วันนี้ไตรภพจะมา ประกอบเครื่องแล้วก็เอาไปไว้ใช้งานล้างรถนะครับเดินเลยเชิญเลยครับ
ได้ครับผม ตัวนี้เป็นมือจับนะครับผมประกอบด้านบน คือเราดันเสียบเข้าไปให้ตรงล็อก หนึ่งด้านนะครับผมอันนี้ล้อ ด้านซ้ายด้านขวาครับผมเสียบเข้านี่ได้เลย ครับผมหนึ่งด้าน ด้านนี้ครับผม อีกหนึ่งด้าน ส่วนตัวนี้ครับผมจะเป็นตัวลาก กรอบเข้ามาแค่นี้เองดึงขึ้นครับผมแล้วทีนี้ใช้ลากได้เลย ครับผมส่วนด้านข้างตรงนี้ครับผมเอาไว้ม้วนเก็บสายไฟ
สายยาวกี่เมตรครับเนี่ย
สายตัวนี้สายไฟตัวนี้จะยาวอยู่5 เมตรครับผม
ครับผม
ตัวนี้ ด้านนี้ครับผมเก็บตัวปืนฉีด รุ่นนี้สำหรับรุ่นนี้นะครับจะมีหัวให้2หัว หัวตัวนี้สามารถปรับได้4ระดับ
ครับ
ถ้าปรับมาอยู่ที่ตัวมิกตัวนี้คือจะเป็นการดึงน้ำยาออกมาจากตัวเครื่อง โดยการใช้สายดูด จุ่มลงไปในกระปุกที่เรามีนะครับผม ปรับมาอยู่ให้โหมดนี้ โหมด mix ครับผมเวลาฉีดออกน้ำยาจะออกไปด้วย ปรับมาอีกระดับหนึ่งคือตัวนี้ soft น้ำจะออกเบาหน่อยเพื่อฉีดล้างพวกเศษฝุ่นที่กำแพง ระดับที่3นะครับตัวนี้จะเป็น medium ก็คือฉีดล้างรถในคราบที่สกปรกที่ติดที่รถเป็นพวกคราบโคลนหรือเป็นคราบฝุ่นที่ติดอยู่ที่รถนะครับส่วนตัวนี้ hard จะเป็นแรงสุด ตัวนี้จะสำหรับฉีดกำแพง ตัวนี้หัวนี้หัวที่2หัวนี้นะครับจะสำหรับฉีดล้างพื้น ล้างคราบสกปรกบนพื้น หัวนี้จะถูกเซตออกมาให้ไม่มีการปรับอะไรเลยน้ำจะสวิงออกวนอย่างนี้
มันจะวนเหมือนสว่านใช่ไหม มันจะวนหมุนเกลียว
ใช่ครับใช่ครับคุณผู้ชายด้านในคือจะเป็นลูกปืนแกว่งน้ำจะวน
อ๋อครับครับ
ออกอย่างนี้ครับผมพอ
วน ลักษณะเจาะพื้นอย่างนี้เหรอวนนี้ไหม
เป็นวนพอเวลาเราฉีดไปนะครับมันจะเป็นวนกว้างประมาณนี้
อ๋อมันจะวนวนกว้างๆประมาณนี้
ใช่ครับผมมันช่วยให้เราทำความสะอาดได้ไวขึ้น
อ๋อครับ
ดีกว่าเราไปใช้หัวที่มันตรงๆเพราะว่าถ้าเป็นเส้นตรงคือเราต้องฉีดไล่ไปไล่มาอย่างนี้ส่วนตัวนี้
ครับ ครับ
มันสวิงออกแบบนี้คือเราฉีดไปเนี่ยคือมันขาวไปเลย
อ๋อครับ
ครับผมส่วนวิธีการต่อนะครับ แค่เสียบเข้ามาอย่างนี้
ครับ
แค่นี้
เสียบแล้วบิดไปทางซ้ายใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ถ้าเวลาจะถอดก็กดกลับแล้วบิด
อ๋อ
ครับผม
เดี๋ยวผมขอลองทำนะ
ได้เลยครับผม
ก็นะครับจะมีรู อยู่นะรูอยู่นี้นะครับ กดเข้ามาแล้วก็บิด อย่างนี้ใช่ไหม
ครับผม
ครับแล้วก็ใช้งาน
ใช่ครับ
แล้วก็พอเราจะเปลี่ยนหัวแล้วก็หมุนกดลงอีกใช่ไหม
กด ใช่ครับผมแค่นั้นเลย
แล้วก็หมุนออกอ๋อครับครับครับ
ส่วนหัวนี้วิธีการต่อวิธีการใส่ก็คือเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยใช่ไหม
เหมือนกันเลยครับผม
ทำเหมือนกันเอาจับไว้
ได้
นะครับ แค่นี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วก็ปรับเอาเราอยากจะปรับยังก็ปรับเอา
ใช่ครับปรับเอา
นะครับแล้วรุ่นที่เราใช้อยู่นี้คือรุ่นอะไรครับเนี่ยจะ
ตัวนี้จะเป็นรุ่น K2 Full Control นะครับผม Full Control ก็คือเราสามารถปรับได้4ระดับคือ Full Control ตัวนี้คือสามารถ control ที่ปลายปืนตัวนี้ได้เลยครับผม
ครับ แล้วยี่ห้ออะไรครับเนี่ยที่เรารีวิวเนี่ย
ตัวนี้เป็นของ Kärcher ครับผมนำเข้าจากเยอรมันนะครับ
คาเชอร์ใช่ไหม แล้วจะดูว่ามัน
ครับผม
made เยอรมันมายังไงดูยังไงครับเนี่ย
ดูว่า Made in เยอรมันมาอย่างไงนะครับตัวนี้จะตี nameplate มาเลยครับด้านในจะมีเขียนบอกอยู่
คือเครื่องนี้ทั้ง กล่องนี่มาจาก นำเข้ามาจากเยอรมันถูกไหม
ใช่ครับผมนำเข้าครับผม
ไม่ได้มาประกอบไทยหรือว่าประกอบที่จีนใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อครับครับแล้วก็ทีนี้วิธีการใช้งานเนี่ย หลังจากเราต่อน้ำใช่ไหมต่อน้ำ
เดี๋ยวเอาวิธีการใช้งานเบื้องต้นก่อนดีกว่าเนาะคุณผู้ชาย
อ๋อครับครับครับ
คือวันนี้วิธีการใช้งานด้านหน้านะครับตัวนี้ จะเป็นทางน้ำออก จะเป็นทางน้ำออก สองหัวนี้ครับจะเท่ากัน
ครับ
เราเสียบเข้าไปหัวไหนก็ได้หนึ่งหัว
คือน้ำเข้าน้ำออกนี่หัวเท่ากันนะ
ไม่ใช่ครับคุณผู้ชาย ทางน้ำออกนี่ก็คือหนึ่งหัวส่วนอีกหัวหนึ่งตัวนี้เดี๋ยวเราไปต่อที่ตัวปืนอันนี้คือทางน้ำออก
ครับ อ๋อครับ เอาแล้วจะดูยังไงว่าน้ำออกน้ำเข้าตัวไหน
ทางน้ำออกกับทางน้ำเข้ามันจะไม่เหมือนกันครับคุณผู้ชายทางน้ำออกจะเป็นตัวนี้สลักอย่างนี้
อ๋อครับ
ส่วนด้านหลังครับจะเป็นทางน้ำเข้าทางน้ำเข้านี้เราจะมีตัวกรองเราสามารถดึงออกมาชำระล้างได้ ตัวนี้จะช่วย
ถ้าเราไม่ใช้ได้ไหม
ไม่ใช้ถามว่าได้ไหมได้ครับแต่มีผลเสียต่อตัวเครื่อง
อ๋อครับคือมันจะเครื่องมันจะได้รับสิ่งสกปรกเข้าไปข้างในใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผมตัวนี้จะเป็นตัวกันพวกเศษตะไคร่เศษอะไรพวก
ตัวกรอง คือเราตอนดึงออกมายังดึงออกมาเฉยๆใช่ไหม
ใช่ครับผมคือมันเสียบสุดอยู่แค่นี้
อ๋อถ้าดึงก็ดึงออกมาอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ตัวกรอง โอเค นะครับแล้วก็ยังไงต่อ
ทางน้ำเข้าอุปกรณ์จะมีให้2อย่าง1ตัวนี้ เราหมุนเข้าไปครับ
ครับ หมุนเข้าไป หมุนขวานะ
ใช่ครับหมุนตามเข็มนาฬิกาเลย
ครับครับ
ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวต่อสายยาง
ครับ
เรามีแถมมาให้ด้วยคือ ชุดเนี้ยคือถ้าที่บ้านมีสายยางอยู่แล้วคือซื้อไปคือใช้งานได้เลย
ครับ
ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้ว วิธีการต่อสายยางก็คือสายยางเข้านี่ครับผม นะครับแล้วก็เอาสายยางเข้าวงในนี้
ครับ
แล้วก็
เอาใส่เดี๋ยวนะเอาสายยางเข้าวงในนี้
ใช่ครับเข้าตัวนี้ใช่ครับแล้วมาใช้ตัวนี้ไขบีบ
แล้วก็ปิดเกลียว อ๋อครับ
แล้วก็ตัวนี้มา connect เข้านี่ เวลา connect เข้า
อันนี้
ดันให้สุด ดันให้สุดนะครับ
ครับ
อย่าดันแค่นี้ถ้าดันแค่นี้คือน้ำมันรั่ว
อ๋อครับ
ครับต้องดันเข้าให้สุด
ดันเข้าสุดแล้วตอนออกก็ดึงออกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับดึงออกมาได้เลย
ดึงออกมาได้ถ้าจะเข้าก็แค่ดันเฉย
ครับผม ดันให้สุดอีกครับนั่นแหละครับ
แค่นี้เองอ๋อดังกิ๊ก
ใช่ครับผม
โอ้ครับ แล้วยังไงต่อ
อันนี้คือทางน้ำเข้า
ครับ
ส่วนทางน้ำออกนี่ครับ ดึงสลักตัวนี้ขึ้น
ครับ
เสียบเข้าไป
ครับ
ปั๊บแล้วก็กดล็อก
กดลง จบเลย
อันนี้คือหนึ่งด้าน
ครับแล้วนี้
สองเรามาต่อที่ตัวปืน
ครับ
ตัวปืนก็จะมีสลักเหมือนกันเราใช้บีบตัวสีเหลืองนี้ออกมา
ครับ ครับ
ครับผมแล้วก็กดเข้าไป แล้วก็ใช้สลักสีเหลืองนี้ล็อก
ครับผม
เหมือนกันแค่นี้ก็คือใช้งานได้แล้ว
โอเค
ครับผม
ทีนี้ เครื่องนี้สเปคของเครื่องนี้บอกเพื่อนๆหน่อยนี้ว่ามัน
สเปคตัวนี้จะอยู่ที่110บาร์110บาร์ตัวนี้ออกเต็มเลยนะครับผม110
กี่บาร์ แล้วก็ ฉีดล้างรถฉีดพื้นหน้าบ้านหรือว่าฉีดไอ้พวกเศษดินเศษโคลนที่อยู่ใต้บังโคลนรถนี่คือกระจุย
กระจุยครับคุณชายสบาย
ถ้าตัวไอ้หัวตัวเนี้ย ตัวอะไรนะตัว hard เนี่ย
ครับตัวนี้คือ
ระดับ3 ไม่พอ
ใช่ครับคือแรงสุด
ให้ไปเปลี่ยนหัวเป็น
ตัวนี้สำหรับฉีดพื้น
ฉีดพื้นเอาแรงหน่อย
ใช่ครับฉีดพื้นฉีดคราบสกปรก
ครับครับแล้วก็
ที่พื้นที่กำแพงได้หมดเลยคุณชาย
วัตต์นี่มันประมาณกี่วัตต์
ตัวนี้1,600 1,400 วัตต์ครับผม
1,400 วัตต์ เพียงพอแล้วก็เห็นได้ข่าวว่ารับประกัน
ตัวนี้เราจะรับประกันตัวมอเตอร์1ปี
อ๋อครับ
ถ้าซื้อที่ผมเนี่ยคุณผู้ชายรับประกันตัวมอเตอร์1ปี
ครับ
มีปัญหา14วันแรก
ครับ
เครื่องไม่ติดน้ำไม่แรง มีปัญหาที่เกิดจากตัวเครื่องนะครับ
ครับ
ผมรับประกันเปลี่ยนอีก14วัน
อ๋อแล้วคือเอา
รบกวนเก็บใบเสร็จเก็บกล่องไว้ก่อน
ครับครับครับ
ครับผมรับประกันเปลี่ยนให้
แล้วทีนี้อะไรรองรับเนี่ยคือพวกไอ้นู่นนี่นั่นหักเนี่ยคือ
สมมุติว่าใช้นานๆไปสายเกิดแตกคุณผู้ชายสามารถเดินเข้ามาสั่งที่โฮมโปรนี้ได้เลย
อ๋อสั่งได้
ใช่ครับผม
คืออะไรทุกตัวนี่มีรองรับใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีรองรับทุกตัวเลย
โอเค วันนี้ก็ ขอบคุณนะครับคุณไตรภพ นะครับพนักงานขายที่โฮมโปร สาขารังสิตนะที่ให้ความรู้กับเพื่อนๆได้ความรู้เนื่องจากช่างใหญ่ก็ไม่มีความรู้นะ อันนี้ช่างใหญ่จะเอาไปใช้งานนะครับใช้งานจริงนะคือเอาไป ล้างรถตู้แล้วก็ทำความสะอาดหน้าบ้านรั้วเลอะนะครับอะไรที่อยากจะใช้ก็ใช้งานนะครับก็ถ้าใช้ดีนะครับแล้วก็ ยังไงเดี๋ยวช่างใหญ่จะมารีวิวบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปฉีดน้ำให้ดูพรุ่งนี้นะ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับคุณไตรภพมากๆนะครับขอบคุณครับขอให้
ครับผมครับผมมากครับผม
เป็นพนักงานดีเด่นขอให้รวยๆนะวันนี้ก็ขอให้ขายดีๆนะครับขอให้มีความสุข
ครับ <laughs> ครับผม
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ดูก็ในกล่องก็มีอุปกรณ์เบื้องต้นเท่านี้ใช่ไหม
เราจะมีใบรับประกันมีคู่มือไปให้ครับผม
นะครับเป็นภาษาไทยมีไหมหรือว่าเป็นภาษา ต่างด้าว
<laughs>
<laughs> ส่วนมากจะเป็นต่างด้าวนะจะเป็นของเยอรมัน
ครับผม ครับ
นะครับโอเค นะครับแล้วก็มีภาษาไทยใบรับประกันสินค้า
ใช่ครับใบรับประกันสินค้าตัวนี้
นะครับนำเข้าโดยบริษัทคาเชอร์รีเทลจำกัดนะ
ใช่ครับ
อยู่ถนนศรีนครินทร์นะครับสวนหลวง กรุงเทพนะใบรับประกันนะครับเดี๋ยว
ครับผม
ท่านอยากจะเขียนใบรับประกันส่งคืนให้บริษัทนะ
ครับ
วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแบ่งปันความรู้เท่าที่มีวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ